สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนอุ่นดินค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพบกันในช่วงของไม้ใบค่ะ และวันนี้นะคะ ไม้ใบที่ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็คือเจ้าต้นบัวสันโดษค่ะ ซึ่งบัวสันโดษเนี่ยจะเป็นไม้ที่เหมือนเป็นว่านนะคะ บัวสันโดษเนี่ยเขาจะเป็นว่านชนิดหนึ่ง ใบของเขานะคะจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจค่ะ มีลักษณะหลายแบบนะ มีทั้งแบบที่ใบเป็นสีเขียวล้วนก็มี ใบเป็นสีดำล้วนก็มีนะคะ หรือว่าใบที่มีรอย เป็นรอยแบบเหมือนเป็นสี มีรอยสีออกม่วงม่วงดำๆนะคะ แต้มอยู่แบบนี้ก็มีค่ะ เจ้าต้นบัวสันโดษนี่นะคะ เป็นว่านมีสรรพคุณทางด้านตัวยาด้วยนะคะ ที่เรียกว่าบัวสันโดษเนี่ย เพราะว่าเขานะคะ เวลาออกใบออกมาเนี่ย เขาจะออกมาแค่ใบเดียวนะคะ ต่อหัว ก็เลยเรียกว่าบัวสันโดษค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวเขากันนะ เป็นยังไง อันนี้เขาใช้ทิชชู่นะคะ ชุบน้ำ แล้วก็พันหัวของ พันเง่านะคะ พันเง่าของบัวสันโดษมานะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเป็นยังไง โอเค ยังอยู่ดีไหม โอเคค่ะ นี่นะคะ บัวสันโดษนะคะ เขาจะมีเง่านะ อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ตรงเง่าเขาเนี่ยจะเป็น ก็คือลำต้นของเขานั่นเอง จะเป็นส่วนที่ใช้สะสมอาหารนะคะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ย บัวสันโดษนะคะ ก็จะพบได้ทั่วไปตามป่า แล้วก็พวกตามหัวไร่ปลายนานะคะ สำหรับดินที่ฝนจะใช้ปลูกค่ะ ก็จะเป็นดินถุงนะคะ ดินใบก้ามปูดินถุงธรรมดานี่แหละ แล้วก็ผสมฝนก็จะใส่เป็นขุยมะพร้าวนะ ที่แช่น้ำแล้วนะคะ มาใส่เพิ่ม เพื่อให้เขาแบบมีความโปร่งเพิ่มขึ้นค่ะ ขุยมะพร้าวที่ใส่เพิ่มลงไปเนี่ย ก็คือทำให้เขาเนี่ยดินของเขาเนี่ยร่วนซุยมากขึ้น แล้วก็นานๆไปเนี่ยมันจะได้ดินจะได้ไม่แน่นนะคะ ฝนก็เลยจะใส่เพิ่มเข้าไปสักหน่อย เพราะว่ารากของบัวสันโดษนะ หรือว่าเง่าของเขาเนี่ยจะได้โตดีหน่อยนะคะ ผสมเรียบร้อยแล้วนะ ฝนจะใช้กระถางใบนี้นะคะ ปลูกบัวสันโดษนะคะ เห็นไหมคะว่ารูข้างล่างเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก ฉะนั้นฝนจะใส่เป็นมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถางไปก่อน เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ เพราะถ้าน้ำขังเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะเน่าได้เหมือนกัน นี่นะคะ ฝนใส่มะพร้าวสับลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ดินเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ดิน เวลาปลูกนะคะ เราไม่ต้องฝังหัวเขาลงไปลึกนะคะ แล้วก็รากเขาเนี่ยเราก็จับให้แผ่ออกไปด้านข้าง เขาจะได้หาอาหารได้ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ใส่ดินทับลงไปเลย เวลาที่เรากดดินนะคะ ให้เรากดด้านข้างกระถางนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยอาจกดตรงช่วงกลางๆเนี่ยก็คือให้กดแค่เบาๆก็พอ แต่ว่าถ้าเราจะกดดินให้แน่นเนี่ย เราควรจะกดด้านข้างๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปกดตรงกลางอาจจะโดนเหง้าหรือว่าหัวของเขานะคะ แตกได้ หรือว่าทำให้เหง้าของเขาเนี่ยขาดออกจากต้นได้นะคะ ออกจากใบได้ ฉะนั้นเราก็จะไว้ประมาณนี้ค่ะ ใส่มะพร้าวสับลงไปนะคะ เพื่อที่จะ เวลาที่เรารดน้ำดินจะได้ไม่กระเด็นออกนะ แล้วก็จะได้ให้เขาช่วยเก็บความชุ่มชื้นในดินด้วยนะคะ ต้นบัวสันโดษนะคะ จัดอยู่ในพืชตระกูลของกล้วยไม้ดินนะคะ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งค่ะ เขาก็จะ แตกใบนะในช่วงฤดูฝน แล้วก็พอถึงช่วงฤดูร้อนนะคะ เขาก็จะออกดอกค่ะ พอช่วงฤดูหนาวนะคะ เขาก็จะยุบตัวลงนะคะ ก็จะมีแค่เหง้านะที่ฝังเอาไว้อยู่ใต้ดินค่ะ พอเข้าช่วงฤดูฝนอีกรอบนึง ใบของเขาก็จะโผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ ให้เราได้เห็นเชยชมเจ้าต้นบัวสันโดษนี่แหละค่ะ เขาก็จะมีทั้งแบบที่มีก้านยาวนะคะ แล้วก็มีที่แบบเป็นชนิดที่มีก้านสั้นนิดเดียวก็มีนะคะ บัวสันโดษนะคะ เวลาที่เราจะเอาเขาไปปลูกไปตั้งวางไว้นะคะ เราควรจะนำไปตั้งไว้ในจุดที่มีแสงแดดรำไรนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เกิดในป่า ฉะนั้นเขาจะอยู่ภายใต้ร่มเงาใบบังของไม้ชนิดอื่นนะคะ เขาจะชอบความชื้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรารดน้ำเขาเนี่ย วันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ ที่จะมีมารบกวนบ้างก็จะเป็นหอยทากค่ะ เพราะว่าหอยทากเนี่ยจะชอบมากัดกินที่ใบของเขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็ขอลาไปกับเจ้าต้นบัวสันโดษต้นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย